เมื่อคืนเรานั่งเครื่องมามีพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่ายางิ ความแรงระดับแปดครับ ก็ทำให้ร้านค้าเนี่ยปิดกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้านี้ก็ปิดไปเยอะเลยเขาบอกว่าตอนบ่ายจะดีขึ้นเหลือเหลือสามเลย พายุยางิพัดที่ฮ่องกงร้านค้าตอนนี้ปิด เราต้องมาลุ้นว่าร้านที่เราไปทาน breakfast ติ่มซำครับเปิดไหมแต่มันขึ้นใน Google ว่าเปิด เราเดินไปประมาณสักหกร้อยเมตร เงียบมาก คนออกมาเดิน จากการที่ไต้ฝุ่นยางิพัดนะครับ ขนาดรถรางครับ ที่ป้ายมาเก๊าเฟอร์รี่เทอร์มินอลยังหยุดวิ่งนะ ท่าทางจะรุนแรงจริงๆ บรรยากาศบ้านเมืองตอนนี้เงียบมาก มีเฉพาะชาวต่างชาติที่ออกมาเดินเต็มเตร่ครับเพราะว่าอาจจะไม่เคยสัมผัสพายุไง ว่าเป็นยังไง ไต้ฝุ่นครับ ยางิครับซัดฮ่องกงครับ เช้านี้ร้านปิดหมดเลย เห็นเขาบอกว่าบ่ายสามระดับความแรงจะลดลงเหลือ จากแปดเหลือสามนะครับ เราจะรายงานให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆสำหรับคนจะมาฮ่องกงติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสถานการณ์เป็นยังไงเม็ดฝนใหญ่มาก แล้วเราก็คิดไม่ออกว่าเราจะยังไง เพราะข้างหน้า เดินไปเราไม่มีร่ม เปียกอีกเราเดินมาถึงวัดแชกงครับ แต่เนื่องจากพายุยางินะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ก็คือที่เราไม่คาดคิดว่าวัดก็จะปิดเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปหาที่หลบแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมากันใหม่ ไปนะ พายุ ไต้ฝุ่น ยางิ ระดับ แปด ซัดถล่มฮ่องกงทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทย ติดอยู่ที่ห้างแถววัดแชกงหมิวกันหลายคน เตรียมไปไหว้วัดนี้ครับเห็นไหมเพื่อน ไต้ฝุ่น ยางิครับ พัดถล่มฮ่องกง ร้านค้าปิดบานยกเว้นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับขนาดอยู่ห้างยังมีร้านที่ปิด สถานการณ์ตอนนี้อัปเดตไปเรื่อยๆนะ รุนแรงอยู่นะครับ แชกงหมิวยังปิด เราอยู่ที่ The วาย เอ็ม ที อาร์ Mall นะครับ เพื่อหลบฝนหลบพายุไต้ฝุ่นยางิระดับ แปด นะนี่ เราว่าแชกงเปิดแล้วนะ เพราะว่าประตูมันเปิดด้านข้างแล้วที่ผ่านมาประตูด้านข้างไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนย้อนไปดูด้านหน้าว่าประตูเปิดไหมวันนี้เราอยากจะมาไหว้ท่านแชกงครับ เรามาแล้วเราติดไต้ฝุ่นไป ตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์พายุเริ่มดีขึ้นจากระดับ แปด ก็ค่อยๆลดระดับลงไปนะครับ แล้วก็น่าจะเคลื่อนออกจากฮ่องกงภายในเย็นหรือว่าพรุ่งนี้เช้า ร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดแล้วนะครับ ใครอยากมาฮ่องกงก็น่าจะทยอยมาได้แล้ว หลังจากที่ flight cancel ไปเมื่อวานหลาย flight อยู่เหมือนกัน นะครับไป มีม้าม้ากับแจ้ว่ายไปแล้ว แม่งพายุเข้าเพิ่งดีเนี่ยเพิ่งเปิดนะวัดอะบ่ายสอง ไม่ไต้ฝุ่นเข้าเลย ทุกที่ปิดหมด เออ โอเคไหว้เสร็จแล้วนะ รายงานจากช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบห้าครับนี่คือสภาพไต้ฝุ่นเมื่อวานนะครับ ยางิ แผงฤทธิ์ระดับแปดทำให้วัดแชกงหมิวก็ต้องปิดไปด้วยครับแล้วเปิดตอนบ่ายสองนะครับเพื่อนๆสามารถมาได้แล้วครับเพื่อนๆมาได้แล้วตั้งแต่วันที่หกกันยายนนะนี่ ความรุนแรงปะ งูเข้านะครับนี่ อิทธิพลไต้ฝุ่นยางิ ตกมาทั้งวัน มาจะวันแล้วยังไม่ได้เที่ยวเลยครับ ตอนนี้เราอยู่จิมซาจุ๋ยนะครับร้าน hashtag b เป็นร้านที่เขาบอกว่าดังเรื่องการขายไอตัว เขาเรียกว่าอะไรวะทาร์ตไข่นะ แล้ววันนี้คิวน้อยอาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> ยางิ ระบาดนะครับคนก็เลยน้อยนะเดี๋ยวลองมาชิมกันรสชาติเป็นไงไต้ฝุ่นยางิครับพัดมานี่ตอนค่ำคืนนี่ฮ่องกงก็ยังฝนตกอยู่ครับเป็นผู้ประสบภัยตั้งแต่เมื่อคืนจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับไม่ค่อยได้เที่ยวเลย นะ ประมาณนี้นะผู้ประสบภัย